คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำํำนวณและการค่าคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหุ้นไทยช่อง9และช่องตลาดหลักทรัพย์ประจำวันศุกร์ที่20ธันวาคม2567กันนะครับแนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ศูนย์นะครับชุดจบวันนี้จัดไปครับ040609464969แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ